สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง lazyfox TV นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม Dave the Diver นะครับผมเกมนี้จะเป็นเกมเกี่ยวกับการ ดำน้ำลงไปจับปลาแล้วก็เอาลุกขึ้นมาทำซูชินะครับผมใครฟังเกมนี้อาจจะแบบดูน่าเบื่อนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นอีกครับ ถ้าใครอยากรู้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อติดตามซีรีส์นี้ไปยาวๆเลยนะครับเพราะผมค่อนข้างที่จะชอบเกมนี้มากเลยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบแล้วก็จับสกูบ้าดำน้ำลงมากับผมเลยครับ แม่ นี่มันสบายจริงๆเลยนะ มีปูด้วย <laughs> จับกินแม่งเลย ยังครับนี่คือตัวเอกของเรานะครับผม กำลัง พักผ่อนหย่อนใจริมชายหาดดูท่าทางนี่อ้วนด้วยนะ โอ้ เอ้ย เงียบ จึก นึกว่าหนีบไข่ หรือว่าหนีบไปแล้ววะไม่รู้นะครับ เอ้ยใครโทรมาเนี่ยกำลังนอนสบายๆเลยปะโถเอ้ย อุ้ยมีอะไรอ่ะเอ้ยน่ะอยากกินซูชิไหมฮะอุ้ยอยากกินสิ มาเลยมา <laughs> เยิ้มเลย อันนี้คืออะไรเก็บกระเป๋าเพื่อจะไปกินซูชิโคตรลงทุนเลยโอ้โห ขึ้นเครื่องบินข้ามน้ำข้ามทะเลโอ้พี่แกแน่มากเนี่ย เกมนี้ก็จะเป็นแบบ8 บิตนะผมแต่เรื่องบิตนี่ทิ้งไว้ก่อนครับคุณภาพนี่ครับแก้วแน่นอนเนี่ยเหมือนเบียร์ที่กินเลย <laughs> รู้สึกว่าฉากนี้นี่จะ เป็นการแนะนำผู้พัฒนานะครับซึ่งเราจะข้ามไปนะครับ ไงเดฟนายมาที่นี่เร็วเหมือนกันนะเนี่ย ก็ฉันถูกบอกให้มาเร็วๆนี่นะนี่มันวันหยุดพักร้อนของฉันนะนี่นายรู้ไหมเนี่ยฮะ แล้วไหนล่ะซูชิอ่ะ <laughs> อย่าเพิ่งรีบร้อนไปนะดูรอบๆไปก่อน ดูที่หลุมสีน้ำเงินใหญ่ๆนี่ได้เหรอฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยมันไม่ใช่แค่ขนาดใหญ่เท่านั้นหรอกนะทุกครั้งที่นายเข้าไปใน Giant Blue Hole เนี่ยนะภูมิประเทศแล้วก็ระบบนิเวศเนี่ยจะเปลี่ยนไปซึ่งมันหมายความว่านี่มันจะเป็นแหล่งทำเงินชั้นดีเลยยังไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ แหล่งทำเงินอะไรเหรอเอาละเอาละเรื่องนั้นเราค่อยมาคุยกันทีหลังก็ได้นะฉันได้ยินมาว่านายหยุดพักจากการดำน้ำไปเนี่ยลองอุ่นเครื่องกันหน่อยเป็นไงอะฮะฉันจะแนะนำนายจากที่นี่แล้วกันนะแล้วไปต่อกันเลยแล้วกัน ฉันรู้สึกไม่ดีเลยจริงๆเลยนะเนี่ย <laughs> นี่นะครับผม เราเล่นเป็นในเดฟนะครับซึ่ง กดยังไง WASD นะครับผมมาที่ลูกศรนะครับนะ ดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดีๆออนไอและลีตีกอล์ฟนะครับผม จับปลากันดีกว่า อีเสือ โอ้ลงมาได้สวยดิเอาละลองยืดเส้นยืดสายหน่อยมา นายลองขยับไปยังบริเวณที่ทำเครื่องหมายไว้สิ นายจะว่ายน้ำเร็วขึ้นนะโดยการกดชิปจำไว้นะว่าเนี่ยมันใช้ออกซิเจนมากเลย โอเคครับกดชิปนะครับโอ้ยว่ายเร็วจริงๆด้วยโอ้ออกซิเจนลงโคตรเร็วเลย มันจะอยู่ได้น้ำนะมันจะอยู่ในน้ำได้นานไหมเนี่ยเยี่ยมเลยดูเหมือนว่าทักษะของนายนี่นะมันยังคงอยู่เหมือนเดิมเลยนะ การเคลื่อนไหวของนายนี่ว่องไวราวกับหอยทากเลยนะจะบอกให้ มาว่ายเองไหมครับ งั้นตอนนี้เรามาฝึกใช้อาวุธที่นายต้องการในกรณีที่ฉุกเฉินนะมันก็คือ Drive Knife ยังไงล่ะลองใช้ไอ้มีดเนี่ยฟันปลาตัวเล็กดูนะนายสามารถฟันได้โดยการกดคลิกซ้ายนะ จัดไปครับ ฟันยังไงก่อนโอ้ ปลามึงรีบไปไหนวิ่งมาให้ผมฟันหน่อยครับเอ้ยเชอะ เอ้ย มึงก็มีเยอะนะทำไมมึงไม่มาให้กูฟันสัก มา ต้องฟัน <laughs> เอ้ยนี่ โคตรชอบ เยี่ยมไปเลยนุ่มนวลแล้วก็รวดเร็ว เอาละท้ายที่สุดแล้วนะนายคงยังไม่ลืมวิธีใช้ฉมวกใช่ไหม ฉมวกเหรอก็ไม่ได้ใช้มานานแล้วนะต้องเลงก่อนแล้วใช่ไหมหลังจากนั้นก็ เอาดูเหมือนว่านายต้องขัดสนิมใหม่นะเนี่ยงั้นลองใช้ฉมวกจับปลากันดีกว่านะเอาสัก3ตัวแล้วกันนะนายต้องเล็งโดยการกดคลิกขวานะแล้วก็ยิงโดยการกดคลิกซ้ายเอาละเอาละ งั้นก็นายลองดูเลยแล้วกัน โอเคครับผมได้เลยนะครับ slow motion เยี่ยมครับได้ปลาอะไรไม่รู้มากินเฮ้ยดอลลี่ ดอลลี่นายมาช่วยหานีโม่ตามหาพ่อใช่ไหมมึงโดนแดกแน่ อร่อย เยี่ยมไปเลยครับ <laughs> นี่ มาเป็นซูชิให้ดีกับเราเยี่ยมครับผม ฉันคิดว่าสนิมนายนี่โดนขูดออกหมดแล้วนะเยี่ยมไปเลยฝีมือนายกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว เอาละขึ้นมาที่เรือเลย เยี่ยมได้ปลามาเยอะแยะเลยครับ ได้ซูชิหลายถ้วยเลยฮะ เอาละเมื่อนายเข้าใจแล้วงั้นเรามาลงมือทำธุรกิจกันเลยดีกว่านะเดฟนายชอบซูชิใช่ไหมล่ะโอ้มันแน่นอนอยู่แล้วนะเนื้อปลานุ่มๆแล้วก็ข้าวมันๆนะโอ้โหนั่นเป็นสิ่งที่เยี่ยมที่สุดเลยนะ ฟังให้ดีนะฉันมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นเชฟซูชิซึ่งลาออกจากธุรกิจไปในระยะหนึ่งแล้วนะเขามีสัมผัสลิ้นที่เฉียบคมเล็กน้อยแหละนะแต่เขาก็มีอารมณ์ผุนผันพลันแล่นนะแต่เขามีทักษะเดียวที่ฉันรับประกันได้ว่าไม่มีใครเทียบเทียมได้ที่สุดในโลกนี้แล้ว ที่นี่เองนะฉันจะเปิดร้านกับเพื่อนชายขายซูชิที่ไม่เหมือนใครซูชิที่ขายที่นี่เนี่ยนะจะทำจากปลาที่สดมากๆเลยที่จับได้ในที่บลูโฮเนี่ยนะซึ่งมีปลาจากทั่วทุกมุมโลกยังไงล่ะ โอ้นี่มันออบลูที่ซันจิตามหาใช่ไหมเนี่ย นายไม่คิดว่าผู้คนจะคลั่งไคล้มันอย่างนั้นเหรอฮะ โอ้นี่มันฟังดูแล้วน่ากินจังเลยนะเนี่ย ฉันกล้าพนันได้เลยล่ะถ้างั้นก็ ทำไมนายไม่มาเข้าร่วมกับกิจการที่ยอดเยี่ยมนี้ล่ะนายว่าไง โอ้ฉันหมายถึงฉันชอบกินนะแต่ฉันไม่รู้เรื่องการทำอาหารเลยอะไม่มีปัญหาอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้นนะร้านอาหารเนี่ยมันมีพร้อมทุกอย่างแล้ว สิ่งที่นายต้องทำทั้งหมดก็คือการดำน้ำเพื่อหาวัตถุดิบที่ยอดเยี่ยมอย่างไรล่ะมันฟังดูไม่แย่เกินไปใช่ไหม มันแน่นอนอยู่แล้วครับสำหรับคนที่ชอบซูชิแบบเรา <laughs> แล้วฉันจะได้กินซูชิมากเท่าที่ต้องการใช่ไหมฮะ มันก็แบบนั้นนะแต่ว่านายก็ต้องจ่ายตังค์ด้วยนะเอามันจะขี้เหนียวอีกทำงานก็ทำไม่ฟรีเนี่ยมาดำน้ำเนี่ยต้องให้กินฟรีแล้วโอ้แทบจะรอไม่ไหวเลยนะที่จะดูเนี่ยร้านซูชิข้างบลูโฮอย่างนั้นเหรอคืนนี้มันน่าจะเปิดนะแต่ไม่แน่ใจว่ามันพร้อมหรือเปล่าอะไปคุยกันที่ร้านอาหารดีกว่าเถอะนะ <laughs> โอเคครับไปที่ร้านซูชิที่เราต้องการโอ้โหมีให้เลือกซูชิจัดไปเลยครับ โอ้นี่กูทำทุกหน้าที่เลยไหมเนี่ยทั้งจับปลาทั้งขับเรือมึงนี่มีหน้าที่คุยอย่างเดียวนะไอ้มันชื่ออะไรเนี่ย <laughs> อ๋อคอบบ้านะผมชื่อคอบบ้าไม่ได้อ่านชื่อเลย <laughs> ไงบันโช ทุกอย่างพร้อมแล้วหรือยังนะฮะ มันก็อย่างที่นายเห็นนะมันพร้อมทุกเวลาอยู่แล้ว โอ้ยนี่มันพร้อมแล้วอย่างนั้นเหรอ นายนี่คงจะเป็นนักตกปลาที่คอบบ้าพูดถึงตลอดเลยสินะ ฉันน่ะเป็นนักดำน้ำไม่ใช่นักตกปลาเลย อะไรยังไงก็ตามเดี๋ยวนะยินดีที่ได้รู้จักนายนะฉันบันโช แล้วนายชอบซูชิหรือเปล่าล่ะมันแน่นอนอยู่แล้วนะท้องปลาทูน่านุ่มๆแล้วก็ปลาไหลทะเลเนี่ยโอ้ยพูดแล้วมันอูมามิเหลือเกิน โอ้ให้ตายสิพวกแค่คิดนี่มันก็น้ำลายไหลแล้วนะ มันก็ธรรมดาอย่างที่คาดไว้อะนะซูชิเนี่ยมันเป็นการผสมผสานระหว่างจิตวิญญาณแห่งท้องทะเลและผืนดินเข้าด้วยกัน มันเป็นสัญลักษณ์ของพระแม่แห่งธรรมชาติยังไงล่ะยังไงก็ตามเนี่ยนะ ผู้คนส่วนใหญ่ได้ลิ้มรสชาติปลาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าเช่นเดียวกับนายยังไงล่ะ มันช่างว่างเปล่าจริงๆเลยนะชีวิตที่ไม่ได้ลิ้มลองรสชาติที่ดีงามที่ธรรมชาติมอบให้เนี่ยนะหน้าที่ของฉันนะคือการนำรสชาติของธรรมชาติมาสู่ให้ทุกคนยังไงล่ะ โอ้ my god แผ่นดินไหวโอ้ดูแมวนั่นสิตกใจกลัวหนีไปแล้ว แล้วตกใส่หัวในเดฟนี่เรียบร้อยนะครับจบเกมอย่างรวดเร็ว เรียบร้อยครับร้านเพิ่งเปิดแม่งเจ๊งอีกแล้ว <laughs> โอ้ อู้นี่มันแผ่นดินไหวเหรอ ภายในนี่มันค่อนข้างที่จะรกเลยจริงๆเลยนะ ใช่ดูเหมือนว่าเราจะต้องเลื่อนการเปิดวันนี้ไปอีกนะเนี่ยนี่นายรู้เลยไหมนี่ฉันใช้เงินไปเพื่อเตรียมร้านอาหารนี่พร้อมเลยนะนี่ฉันจะต้องจ่ายค่าซ่อมมันอีกเหรอเนี่ยในสถานการณ์นี้นะ ท้ายที่สุดแล้วความสำคัญของร้านนี้ก็คือรสชาติอาหารยังไงล่ะขั้นแรกเลยนะ เราจะต้องมีวัตถุดิบก่อน นายช่วยไปเอาอะไรมาก็ได้ได้ไหม ฉันมีบางอย่างที่เพิ่งจับได้อะนะ ปลาแค่3ตัวเนี่ยมันไม่พอที่จะให้บริการแขกหรอกนะอย่างน้อยมันก็ต้องมีสัก7ตัวก่อนเข้าใจไหมแล้วก็นะร้านอาหารเนี่ยจะเปิดเฉพาะช่วงเย็นเท่านั้นนะจะบอกให้ โอ้ยอดขายจะไม่ลดลงหรออย่างเงี้ยนายคิดว่าเราควรจะเชิญลูกค้ามาโดยที่ร้านเรายังไม่ได้เตรียมการให้เพียงพออย่างนั้นนะ มันไม่ได้เป็นการเพิ่มรายได้เลยนะนายเข้าใจไหมมันเป็นหน้าที่ของเชฟเข้าใจไหมในการเตรียมอาหารให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ ด้วยความแม่นยำและความพิถีพิถันเช่นเดียวกับนักรบที่ต้องรับดาบบนหินลับมีดนะนายจะต้องหาส่วนผสมที่มีคุณภาพที่สุดมาให้ฉันในระหว่างวันนะเข้าใจไหม ก็ได้นะ <laughs> จำยอมเพราะอยากกินซูชิ เยี่ยมไปเลยครับ ดูเหมือนว่าเบนโจนี่จะหลงไหลงานของเขามากเลยนะ <laughs> เขาอาจจะไม่พูดเรื่องส่วนตัวนะแต่ว่าผู้ชายคนนี้พูดเรื่องซูชิได้ทั้งวันเลยนะจะบอกให้ฉันไม่เคยเห็นแบนโชกระตือรือร้นขนาดนี้มาก่อนเลยนะตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นั้นน่ะดีใจที่ได้เห็นเขาแบบนี้ เหตุการณ์นั้นอย่างนั้นเหรอ โอ๊ปส์ บางทีฉันไม่ควรหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเลยนะนี่ก็ตามเถอะนะเราต้องการวัตถุดิบมากกว่านี้ดังนั้นนายไปจับปลามาให้ได้สัก7ตัวก่อนละกันนะ โอ้ ผมเห็นร้านซูชิแล้วเพิ่งสังเกตโอ้ร้านสวยไม่เบานะเนี่ยซูอะไร ร้านพังหมดแล้วเนี่ย <laughs> แผ่นดินไหวทำเราเครียดโอเคครับผมจับปลาดีกว่านะครับ ดูปลาข้างล่างนะสิว่ายเป็นกลุ่มเป็นก้อนโอ้น่าจับให้จะใจเลยจริงๆ ชืบพร้อมที่จะจับปลาเร็วนะครับอุ้ยดอลลี่นายมาเป็นซูชิอร่อยให้กับเราดีกว่านะ มาแล้วนะครับผมเราจะไม่ว่ายเร็วนะครับผมแต่เราจะว่ายลึกแทนนะครับอุ้ยอะไรอะนั่นมันน่าสนใจจริงๆเลยนะอุ้ยไอปลานี่ก็น่าสนใจ จับมาให้หมดเลยนี่7ตัวเราจะเอาแบบพันปลาที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับอันนี้อะไรเนี่ย ไม่เอามาทำอะไรก่อนมันมีคราฟของไหมครับไอ้รู้ก็คอมเมนต์เลยนะครับผมถ้ามีคราฟของนี่บอกเลยว่าสุดยอดโอ้ยปลาขาวเรียบร้อยครับน่าอร่อยจริงๆเลยดอลลี่นายโดนจับไปตัวนึงแล้วนายไม่สามารถเป็นอาหารให้เราได้อุ้ยปลาอะไรอะมันน่ากินจะหนีไปไหนไม่ในหนีเราไม่พ้นแล้วครับ เราโคตรแม่น เอา จับไม่ได้เหรอโอ้สงสัยฉมวกเรามีคุณภาพไม่พอนะครับ นายโอ้ไม่ถึง ฉมวก ยางเอา <laughs> โคตรกากเลย ฉมวกยางยืด โอ้ยโอ้ย มีแบบนี้ด้วย เนี่ยเริ่มตกหลุมรักเกมนี้แล้วบอกเลยว่าซีรีส์นี้ยาวๆครับผมโอ้ยมาแล้ว ไม่ได้เด็กเยี่ยมเลยครับได้ปลามาหลายชนิดแล้วโอ้ออกซิเจนโอ้ยเดี๋ยวมันน้ำปลาอะไรวะนะ โอ้ยมันวิ่งมาหาเราด้วย ฟันอีเจ้าอ๋อโอ้โอ้ กูจะตายไปเนี่ยโอ้ยออกซิเจนเราลดนะครับสงสัยออกซิเจนนี่เป็นคล้ายๆเลือดเรานะครับโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวไอ้ปลานี่มันกินไม่ได้ไม่ใช่โอ้ยเดี๋ยว ปลานี่มันกินไม่ได้ไม่ใช่เหรอครับ แต่แบนโชเราน่าจะมีวิธีการจัดการเนื้อปลานะครับผม รู้สึกว่า เท่าที่เรียนชีวะมารู้สึกว่าปลาสิงโตนี่จะมีพิษนะครับอันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้โห หนีคืออะไรไม่รู้แต่ออกซิเจนจะหมดแล้ว นี่ขึ้นไปทันไหมเนี่ย <laughs> ยังมีปลาสิงโตมาอีกเลยนะ โอ้ยออกซิเจนจะหมดแล้ว ไม่นะ นี่กูจะกลายเป็นปะการังใต้ท้องทะเลเลยเนี่ย ยังครับยังครับเราได้ปลาที่มากพอสมควรแล้วนะผมซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก เยี่ยมกลับไปที่เรือเลยครับเอาละเอาละดูเหมือนว่านายจะจับปลามาเพียงพอแล้วนะ ในอัตราเนี่ยนะเราทำเงินได้เต็มเรือแน่ในเวลารวดเร็วอะนะ <laughs> โอ้เพื่อนนายช่วยดูเวลาหน่อยได้ไหมเราจะต้องรีบไปจัดของให้พร้อมนะทำไมไม่ไปที่ซูชิบาร์ล่ะเยี่ยมไปที่ซูชิบาร์กันเลยนะครับได้ไม้มาหนึ่งอันมาทำไมวะเนี่ย นี่ได้ปลามาเต็มเลย Red Lion อันนี้มันกินไม่ได้ ลูกค้ากินจริงๆเหรอ ครับเราเชื่อมั่นในบัญโชนะครับผม โอ้บัญโชขึ้นมาบ่นแล้ว <laughs> นี่ก็ตามเถอะนะนายสามารถดำน้ำได้เพียงครั้งเดียวในตอนเช้าและอีกครั้งในตอนบ่ายเท่านั้นนะเข้าใจไหมเตรียมส่วนผสมให้พร้อมก่อนเริ่มเวลาอาหารเย็น ไปเถอะลองคิดดูว่ารู้จักกันมาตั้ง8 ปีแล้วนะตอนนั้นนะฉันกำลังสนุกไปกับการดำน้ำใกล้กับหินลิเซริวนะจู่ๆนายก็อยากได้กระเป๋าเดินทางที่ทำตกจากเรือนะ ฉันคิดว่าฉันมีปัญหาจริงๆเลยนะในตอนนั้นน่ะฉันทำงานเป็นพ่อค้าอาวุธแล้วก็มีพิมพ์เขียวที่สำคัญอยู่ในกระเป๋าเดินทางอะนะก็โชคดีจริงๆเลยนะที่นาย save พวกมันไว้อะนะก่อนที่พวกมันจะถูกทำลายนะฉันไม่รู้ว่าฉันจะต่อสู้กับแฮนลินแมนได้ยังไงนะหากไม่มีพิมพ์เขียวอันนั้นน่ะ ใครวะแฮนลินแมน <laughs> คำถามเดียวกันเลย ฮันลินเดมันคือใครเหรอโอ้ฉันกำลังพูดกับตัวเองก็ได้อย่าไปสนใจฉันเลย อะไรใคร โอ้เริ่มมีเงื่อนงำนะครับผมอย่างนี้เริ่มมีเงื่อนงำนะครับ นายบอกมาให้หมด อ๋ออันนี้คำถามคำพูดเดิมนะครับผม เริ่มมีอะไรเงื่อนงำนะครับแฮนลินเดแมนคือใครนายทำอะไรกับผู้ก่อการร้าย นี่ไม่ได้มาแค่ขายซูชิแล้วสินะ เอาครับงั้นเราก็ขายซูชิไปก่อนนะผมค่อยๆเคลียร์ปริศนากันไปทีละอย่างนะครับ โอ้มีดาวตกด้วยขอพรไม่ทันบัญโชแล้วการเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ยฉันคิดว่าทั้งหมดนี่เกือบจะเสร็จแล้วนะโอ้เยี่ยมมากเลยนะนี่จะต้องเป็นช่วงอาหารเย็นที่ยอดเยี่ยมได้แน่ๆเลยอ่ะนายคิดว่านายกำลังจะไปไหนอย่างนั้นนะ นายไม่ได้ยินจากคอบบ้าพูดอย่างนั้นเหรอนายจะต้องช่วยฉันเสิร์ฟอาหารเข้าใจไหมเดี๋ยวอะไรนะนี่ฉันไม่เข้าใจเลยอะนะคอบบ้าบอกกับฉันว่าจะมีคนมาช่วยในเรื่องของวัตถุดิบแล้วก็การเสิร์ฟนะ เขาบอกว่าสิ่งที่ฉันทำทั้งหมดก็มีแค่อาหารเท่านั้นแหละนะหน้าที่อื่นเนี่ยต้องจัดการให้นายแล้วละอีกอย่างนะไม่มีใครที่เหมาะสมไปมากกว่านี้แล้วนะนอกจากนายเนี่ยอะไรนะเดี๋ยวก่อนฉันไม่เคยทำงานที่ร้านอาหารมาก่อนนะจะบอกให้แขกจะมาที่นี่เร็วๆนี้นะ ฉันจะแนะนำข้างต้นก่อนให้กับนายนะตั้งใจซะด้วยล่ะโอ้เดี๋ยวก่อนอะไรกันเนี่ยเปิดดูส่วนผสมข้างล่างสิ กดเลข4ไปเลยนะครับนี่โอ้นี่มันปลาที่เราจับได้อย่างนั้นเหรอ เอาดอลลี่เราจับนายได้ตั้ง4ตัวทีนี้นายสามารถตรวจสอบปลาพืชผลซอสและก็วัตถุดิบอื่นๆทั้งหมดที่นายมีนะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรายละเอียดปลานะครับผมข้างบนนี่มีน้ำหนักแล้วก็ พื้นที่ที่จับได้นะครับผมนี่คือสิ่งที่นายจะต้องรู้นะกลับมาอีกครั้งภายหลังแล้วกันนะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะ โอเคครับผมกด 4เอาละตอนนี้ฉันจะโชว์ให้นายเห็นวิธีการใส่รายชื่ออาหารเข้าไปในเมนูนะ กดเลข1เลยครับนี่ ต้องเพิ่มสูตรอาหารใหม่ลงไปในเมนูก่อนนะ จึงจะสามารถขายให้กับลูกค้าได้มีสูตรซูชิสำหรับปลาที่นายได้รับมาก่อนหน้านี้นะ ดังนั้นลองใส่สิ่งนั้นลงไปในเมนูสิ นี่แหละครับโอ้นี่ สิ่งแรกที่เราอยากจะใส่ <laughs> ที่ว่าปลาสิงโตเนี่ยครับฆาตกรรมลูกค้าแม่งเลยมันกินแล้วตายไหมอยากรู้จริงๆเลย เอ้ยอ่านไม่ทันการตั้งค่าส่วนผสมให้เป็นการจัดหาโดยอัตโนมัตินะจะทำให้ทุกอย่างสะดวกขึ้นเล็กน้อยนะเข้าใจไหมฉันก็ย้ำอีกครั้งนะ จะขายได้เฉพาะอาหารในเมนูเท่านั้น หากส่วนผสมหมดนายจะต้องเปลี่ยนรายการในเมนูหรือเติมส่วนผสมใหม่เข้าใจไหมนายยังสามารถเพิ่มรสชาติของอาหารได้ด้วยนะ ดังนั้นลองทำเมื่อนายมีส่วนผสมเพียงพอแล้วตอนนี้ก็ใช้วัตถุดิบที่จับมาได้นะกรอกในเมนูให้ได้มากที่สุดละกัน เยี่ยมครับใส่ไม่ให้หมดเลยครับ <laughs> นี่เนื้อปลานิโมใส่ไปเลยนี่ครับเพื่อนมันเนื้อปลาดอลลี่ชับไปเลยนะครับ จะได้ไปอยู่เป็นเพื่อนกัน อันนี้ก็เนื้อปลาอะไรไม่รู้หยิบใส่ไปก่อนครับเพื่อให้มันเต็มไม่ใช่ครับโอ้บลอนเพื่อ higher silver มียศด้วยนะครับ <laughs> มียศด้วยเหรอ โอเคครับจะยืนคุยกันอีกนานไหมเนี่ยโอ้หิวแล้วฉันขอน้ำชาสักแก้วให้หายคอแห้งหน่อยได้ไหมฮะ นายเคยรินชาเขียวมาก่อนไหมฮะโอ้ฉันคิดว่าฉันเคยรินแต่น้ำอัดลมเท่านั้นนะเนาะฉันจะบอกกับนายยังไงดีเนี่ยงั้นก็ไปที่คอบบ้าก่อนแล้วกันนะนี่ครับ <laughs> แค่รินชานี่ยังต้องพิธีรีตองจะบอกให้ เนี่ยครับดูความแม่นยำของผมครับ เป๊ะ เป็นไง perfect ดอกหนึ่งให้มันเหนียวไปถึงข้างในลูกค้าที่ดื่มชาเขียวเกรดกูดหรือว่าสูงกว่านี่จะได้เงินมากขึ้นนะครับโอ้ยนี่มันแหล่งทำเงินชั้นดีนี่นะ อย่างที่คาดไว้เลยเนี่ยชาเขียวของแบนโชเนี่ยค่อนข้างจะมีอะไรสักอย่างอะนะ ใส่ใบกัญชาไหมเนี่ยฮะ ชานั้นมันทำให้ฉันอยากอาหารมากขึ้นมาจริงๆเลยนะมีของกินบ้างไหมฮะ เรียกร้องอยู่ตลอดเลยนะ ทำไมนายไม่ลองเสิร์ฟอาหารให้เขาอะนะ ตับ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  นี่เชฟทำซูชิหรือซอยจุ ไม่ซอยขนาดนั้นเยี่ยมไปเลยครับมาหาฉันสิแล้วก็หยิบอาหารไปนะ หยิบไปแล้วนะครับผมคุณสามารถวิ่งได้คุณสามารถพุ่งตัวได้นะผมในการเสิร์ฟอาหารโดยการกดชิปเพื่อให้เคลื่อนตัวได้เร็วขึ้นนะอย่าลืมด้วยนะผมนายมีหลอด stamina นะผม สิ่งที่ผมในจินตนาการก็คือถ้ามันบดจะเป็นยังไง นายคือคนส่งพัสดุเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม อะไรของมันวะเนี่ยฉันขอไปตรวจสอบดูก่อนแล้วกัน เอ้าแล้วซูชิผมอ่ะเอาอีกแล้วนะคอบบ้าไม่กินอาหารที่ฉันทำอีกแล้วนะ เขามักจะพลาดแบบนั้นนะอาหารนั่นนะ มันไม่สามารถกินซ้ำได้หรอกนะฉันจะต้องทิ้งมันไปแล้วล่ะ โอ้นี่มันดูสิ้นเปลืองมากๆเลยนะที่จะทิ้งมันไปเนี่ยที่บานโชซูชินะไม่เคยนำอาหารกลับมากินซ้ำนะเข้าใจไหม เราไม่วางอาหารที่ทำไว้ให้แขกบนโต๊ะ2 ครั้งหรอกนะ เข้าใจแล้วเหรอ โอ้นี่มันต้องทิ้งที่ไปจริงเลยเนี่ยฉันอุตส่าห์หาปลาที่มาด้วยตัวฉันเองเลยนะเนี่ย ทำใจนะไม่ลงทิ้งไปแล้วนะเพราะแบนโชเหงื่อแตกเลย <laughs> ไม่ได้ทำอาหารให้ลูกค้ามานานแล้วนี่ค่อนข้างจะเป็นกังวลเลยนะเนี่ยอย่าลืมกด E นะ หลังจากที่นายเติมอาหารเข้าเมนูแล้วนะเพื่อที่จะเปิดร้านนะ โอเคครับผม ลูกค้านะครับผมจะสั่งอาหารจากเมนูนะครับผมอย่าลืมใส่อาหารในเมนูก่อนนะครับผมก่อนที่ซูชิบาร์จะเปิดทำการนะครับ เยี่ยมไปเลยครับแล้วก็ กด E เปิดร้านเลย เยี่ยมโอ้ยเสียงเคาะนี่มันโคตรจะกังวานและ advance มาก มาผมพร้อมแล้วครับผม ลูกค้ามาเต็มเลยครับ อะไรผมเอลิเชมาเซเอลิเชมาเซโดโซ เยี่ยมโอ้โหสั่งในซูชิเราทั้งนั้นเลย เดี๋ยวรู้สึกภูมิใจเนี่ยการหาปลาของเราไม่สิ้นหวังอุ้ยนี่มาแล้วไปแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับผมนี่ลูกค้าค่อนข้างที่จะมีความปลื้มปริ่ม เยี่ยมไปเลยนะครับเฮ้ยเสิร์ฟให้คนนี้คนไหนมาก่อนวะเนี่ย <laughs> คนไหนมาก่อนวะเนี่ยคนนี้ก่อนนะครับอยู่ไกลสุดเลย นี่เขาสั่งเหมือนกันนะครับนี่ครับผม มาอีกหน่อยครับอีกหน่อยเร็วๆแบนโชอย่าทำเร็วเดี๋ยวลูกค้ารอนาน เยี่ยมครับ โอ้ยได้เงินบานเลยครับไม่มีใครสั่งชาอยากลินชามากเลยอุ้ย มีคนสั่งปลาดอลลี่แล้ว ครับผม เยี่ยมอุ้ยดอลลี่มารัวๆเลย นะครับ แป๊บนึงนะครับผมนี่ อ๋อมันเหนื่อยแล้วมันเป็นอย่างนี้เอง แต่เท่าที่จินตนาการไว้ถ้าเกิด อะไร <laughs> จะพูดอะไรมันลืมไปแล้วอันนี้อะไรเนี่ย อุ้ยกดพร้อมกันเพื่อ โอ้ย <laughs> มีล้างร้านด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงเสิร์ฟชาให้ลูกค้าก่อนนะครับลูกค้าจะได้สั่งอาหารแบบเยียบยอด เป๊ะเนี่ย สุดยอดไปเลยใช่ไหมเฮ้ยคนสุดท้ายนั้นรอนานแล้วเนี่ย ไปเสิร์ฟให้เขาก่อนนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเริ่มไม่ดีแล้วนะ เยี่ยม อ๋อเลยให้คนนี้ก่อนนะคนนี้มานานดูหน้าบึ้งเลยนะ โอ้กินเสียงดังด้วยทำไมนายกินเสียงดังแบบนี้ไม่ดีเลยนะเสียบุคลิก โอเคครับ เอ้ยคาโต๊ะคาโต๊ะโอเคครับผมมีอะไรให้ทำตั้งเยอะตั้งแยะ ปิดร้านในวันนี้แล้วนะครับผม วันนี้ทำยอดได้กระเพื่อมมาก71 บาทเยี่ยมไปเลยนะครับแต่ก็ยังไม่พอชดใช้หนี้อยู่ดี หนี้ที่เราต้องทำนี่เป็นร้อยเลยนะเนี่ย โอ้แต่ <laughs> ร้านก็ยังพังเหมือนเดิม ลูกค้านี่เข้าได้ไม่เต็มที่เดี๋ยวพอมีโต๊ะพังด้วยเมื่อกี้สังเกตเห็น อุ้ยในที่สุดงานก็เสร็จสักดีนะสำหรับวันนี้นะ หลังจากที่ขาของฉันเนี่ยเจ็บไปหมดเลย นายนี่งุ่มง่ามนิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่เลวเลยนะสำหรับวันแรกคราวหน้าก็พยายามอีกหน่อยแล้วกันนะฉันจะคิดว่านั่นเป็นคำชมแล้วกันนะลูกผู้ชายนะไม่ควรจะพอใจในคำชมง่ายๆนะเข้าใจไหมโอ้เข้าใจแล้วล่ะไม่ว่ายังไงก็ตามนะมาฉลองการเปิดร้านบานโชซูชิกันเถอะนะ <laughs> บ่น จะฉลองเปิดร้านบ่นเลยเหรอ สอนใหญ่เลยครับ ร้าน PP Express มาอะไรมาส่งอุ้ยชนอะไรวะเนี่ย แค่นั้นก็ทำให้เรือหยุดได้เหรอ ตกใจนะผมอุ้ย มีคาเคล่นด้วย เอามันเอาอะไรไปวะเนี่ย จะบอกนะว่าเป็นพัสดุที่อะไรนะคอบบ้าเขาสั่งไว้อ๋อ ที่คอบบ้าไปเช็ควัสดุที่หายไปนี่คือมันหายไปแบบนี้เหรอสรุปว่าพัสดุนี่โดนจ้วงลงไปใต้ท้องทะเลแล้วนะครับ เยี่ยมวันแรก โอ้ นึกว่าจะได้ปิดคลิปแล้วใครมาเอลลี่เอลลี่คือใครอุ้ยสวยซะด้วยหุ่นดี
คุณคือคนที่มาดำน้ำแถวนี้ใช่ไหมเนี่ย
ฉันก็คิดแบบนั้นนะ
ฉันก็คิดว่าจะเป็นผู้ชายที่ดูดีแล้วก็เป็นมืออาชีพมากกว่านี้สิอีกนะเนี่ย
จะได้ยินนะเธอรู้ไหมเนี่ยฮะ
ยังก็ตามเถอะ นายช่วยทำอะไรให้ฉันหน่อยได้ไหมอะฮะ
เธอจะไม่บอกชื่อฉันก่อนเหรอว่าเธอเป็นใครอะเนาะ
ฉันเอลลี่ ฉันเรียนวิชาชีววิทยาที่มหาวิทยาลัยในท้องถิ่นนะ ฉันออกมาตรวจสอบแล้วหลังจากนั้นก็ได้รับรายงานว่ามีความปกติในพื้นที่นี้เนี่ย พอใจไหม
โอเคโอเคแล้วเธอต้องการอะไรอ่ะ อุ๊ย
ฉันอยากจะศึกษาระบบนิเวศของบลูโฮน่ะ นายช่วยไปเอาสาหร่ายแล้วก็ปลาดาวสีแดงมาให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันว่าไม่ควรขอแค่อย่างละหนึ่งอันนะ เอามาให้ฉันอย่างละสองอันเลย
น้ำเสียงของเธอที่ทำให้ฉันอยากจะปฏิเสธจริงๆเลยนะเนี่ย
ฉันมีรางวัลให้นะ แต่ถ้าเกิดนายไม่ต้องการมัน ฉันก็ไม่ว่าอะไร
รางวัลอย่างนั้นเหรอฉันก็ไม่อยากพลาดรางวัลหรอกนะฉันก็อยากจะบอกเธอว่าเธอควรอ้อนวอนขอคนให้ดีกว่านี้นะ
ยังก็ตามเถอะ รีบเลยนะ อย่าแซวเยอะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปจับสาหร่ายสีแดงแล้วก็ปลาดาวสีแดงกันนะครับ เราสามารถใช้โทรศัพท์นะผมเพื่อทำเรื่องต่างๆได้ผมอย่างเช่นเช็ค mission นะผมแล้วก็ทำอะไรอื่นๆได้นะผมนะผมอีกอย่างนะผมเกม setting ผมสามารถเข้าจากโทรศัพท์ก็ได้ด้วยนะผมโอ้ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับใช้ยังไงเหรอช่วยบอกเราที กด ESC เอ้าใช้ง่ายอยู่เดี๋ยวคิดนี่หว่า โอ้โหนี่มันการดำเนินเนื้อเรื่องได้มาถึงจุดสิ้นสุดในอีก part แล้วนะครับผมไหนๆก็เข้าช่วง setting แล้วนะครับงั้นก็ถ้าเกิดอยากติดตามตอนต่อไปนะผมให้กด Subscribe ไว้นะผมกดไลค์กดแชร์นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำช่องนะผมส่วนตอนนี้ก็คนที่กำลังจะนอนก็ขอให้ฝันดีนะครับผมส่วนคนที่กำลังจะไปโรงเรียนก็ <laughs> รู้กัน นะ บ๊ายบาย